อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลาและสร้างความเสียหายให้กับร่างกายและทรัพย์สินได้ค่ะ โดยเฉพาะอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่มักเกิดขึ้นในช่วงวันหยุดยาว ไม่เพียงแต่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เท่านั้น เพราะทราบกันหรือยังคะว่าถนนหนทางในบ้านเรานั้น มีเส้นทางที่มักเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยๆ มากถึง 21 จุด โครงการ Bon Voyage ยิ่งมีสติยิ่งปลอดภัย ที่บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดได้ร่วมกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กระทรวงมหาดไทย กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม และกองบังคับการตำรวจทางหลวง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ จัดขึ้นตั้งแต่ปี 2552 และได้จัดต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้เป็นปีที่ 3 นั้น เนื่องจากเห็นว่าสถิติการเกิดอุบัติเหตุจากการใช้รถใช้ถนน ยังมีให้พบเห็นอยู่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุส่วนใหญ่มักเกิดมาจากความประมาทและไม่เคารพกฎจราจร ไม่ว่าจะเป็นการขับรถเร็วเกินอัตราที่กำหนด ขับตัดหน้าระยะกระชั้นชิด หรือขับตามในระยะกระชั้นชิด ดังนั้นที่ผ่านมาการดำเนินโครงการ Bon Voyage ยิ่งมีสติยิ่งปลอดภัย นอกเหนือจากจะจัดกิจกรรมมีหนูน้อยปลอดภัย พร้อมด้วยทีมรณรงค์ออกไปแจกจ่ายเอกสาร เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการขับขี่รถยนต์อย่างถูกต้อง และมีสติเพื่อเพิ่มความปลอดภัยแล้ว ก็ยังมีกิจกรรมตรวจรถก่อนใช้ปลอดภัยแน่นอน เพื่อให้บริการตรวจเช็คสภาพรถยนต์ 20 รายการ ให้แก่ผู้ใช้รถ Honda ก่อนออกเดินทางฟรีค่ะ เห็นความตั้งใจของหลายหน่วยงานที่ร่วมกันทำโครงการรณรงค์แบบนี้ เราในฐานะที่เป็นผู้ใช้รถใช้ถนนก็ต้องมีสติ และเตือนสติคนใกล้ตัว ให้ใช้รถใช้ถนนกันอย่างระมัดระวัง เพื่อความปลอดภัยและลดการสูญเสียทั้งร่างกายและทรัพย์สินกันนะคะ